แล้วความต่างมันอยู่ตรงไหนคะการเขียนเพลงของคีตาแล้วมาเขียนให้แกรมมี่
จริงๆการเขียนเพลงความต่างจะอยู่ที่ใครก็ตามที่ตรวจเพลงเราค่ะ
อ๋อ
คือเราต้องเขียนส่ง อันนี้เป็นศาสตร์อันนึงที่พี่จิกสอนเลยก็คือเวลาเขียนเพลงต้องรู้ว่าส่งใคร
อืม
ถ้าส่งเอเจนซี่ส่งโฆษณา เขาต้องการใช่ค่ะเขาต้องการ
ก็จะเป็นอีกแบบนึง อืม
hard sell ในเรื่อง
เขาจะ
อะไร
sell product เลยอืม
ใช่ค่ะ สมมุติว่าส่งเราจะรู้ว่าส่งพี่โอมชาตรีคงสุวรรณพี่โอมให้ความสำคัญเรื่องอะไรเราจะต้องเขียนแบบนั้นไปเพื่อให้ผ่านพี่โอม
อืม
ส่งเจี๊ยบยังไม่เคยส่งอยู่คนเดียวคือพี่ดี้ <laughs> ไม่กล้าส่ง
อ๋อ
กลัว
ส่งหมดแล้วพี่นิ่มส่งแล้วเหรอคะ
พี่นิ่มก็ยังค่ะแต่ส่งคนที่ส่งจะเป็นพี่โอม
อ่า
พี่ป้อมอัศนี พี่เสือธนพล พี่เอกธเนศพี่เอกธเนศนี่ตรวจเพลงยากมากเลยอะ
จริงเหรอคะ
ที่สุดในโลกเลยค่ะ
โอ้โหเหรอเพลงเขียนให้พี่เอกด้วยเหรอคะ
เคยไปเขียนเพลงที่ Music Box ค่ะ
เหรอเพลงอะไรอ่ะ
เขียนไม่ผ่านนะพี่ตอนนั้นน่ะBreakfast in Bed หรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่จะมีออกมาตอนนั้นหรือแวบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เคยไปฝึกเขียน
อืม
ส่งงานพี่เอกไป2ครั้งแบบซีดเลยซีดกลับมาอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
พี่เอกตรวจ คือแต่ละคนศาสตร์การตรวจเพลงเขาจะไม่เหมือนกันเลยค่ะ
อืมอืม
พี่ใหญ่อาทิตย์สารจุทะก็อีกอย่างหนึ่งพี่เป๋ากมลอีกก็อีกอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ
คือทุกคนจะมีวิธีการตรวจมีรสนิยมมีความ
เออรสนิยมไม่เหมือนกัน
ใช่ มีความเชื่อ มีความยอม มีความไม่ยอมกันอยู่ ไม่เหมือนกันเลย
แต่ถ้าเกิดเป็นเพลงของเราเองเขาจะยอมง่ายกว่าไหม
ถ้าเป็นเพลงของเราเอง เจี๊ยบร้องเองอย่างเงี้ย เจี๊ยบก็ตรวจของเจี๊ยบเอง
อ๋อมีคนอื่นช่วยตรวจไหมฮะ
เจี๊ยบก็ มีแค่คอมเมนต์ว่า เอ้ย มันไม่ควรจะพูดเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เปลี่ยนคำเปลี่ยนอะไรอ๋อ
แค่นั้น
อืม
หรือว่าใช้คำให้มันแบบวัยรุ่นกว่านี้หน่อยสิอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ถ้าเป็นแต่งให้คนอื่น เราก็ต้องหนึ่งคือเราต้อง under producer under คนที่ตรวจเพลง ไม่ว่าเขาจะต้องการอะไรเราก็ควรจะเซิร์ฟ คือเจี๊ยบเน้นว่ามันต้องทำตามสั่งได้แล้วต้องเคารพสายงานกัน
อืม ค่ะทีนี้เราอยู่บารัมยูมาออก In the Name of Love
Love ค่ะ
และมีอีกไหมฮะหลังจากนั้นก็หยุดไป
ก็จะเป็น meeting ต่างๆค่ะก็ย้ายมาอยู่จีนี่โอนจาก
อ๋อเป็นผสมผสม อืมเอาอยู่จีนี่ด้วยเหรอจีนี่เรคคอร์ดด้วยเหรอ
ใช่พี่พอ บาลัมยูออกใช่ไหมพอบาลัมยูเขายุบ
ก็มาอยู่เจนี่
สัญญาเจี๊ยบค้างเจี๊ยบก็ถูกโอนไปที่จีนี่พี่นิกตอนนั้น
อ่า อ่าจีนี่พี่นิกอ่า
ค่ะแล้วก็จะมี meeting อะไรพวกที่แบบ The Gang เจี๊ยบแบบ meeting กัน
อ่า
แล้วก็มีอัลบั้ม Post to the Past
อ่า
Post to the Past นี่คือ cover เพลงเก่า ซึ่งมันจะมีเพลงสมัยบาราคูดัสที่เจี๊ยบชอบมาก
ค่ะ โอ
วงนี้แบบสุดยอดเปรี้ยวอ่ะ
้ อ่าบาลาคูดัสโอ้โหนานมากแล้วเนาะ
ฟิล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 ไฟ
เออตั้งแต่ยุคนู่นแหละยุคบัตเตอร์ฟลายนู่นแหละ
อ่ะพี่ เปรี้ยวมาก แล้วก็แบบว่าทุกวันนี้ก็เป็นเจ้านาย
อ๋อ
<laughs> คือคุณพี่ตีกฤษทอมัสคือ
อ๋อค่ะ
เจี๊ยบชอบตั้งแต่สมัยดินสอดำกระดาษขาวดินสอดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม
cover เพลงเส้นทางนี้
อืม
ซึ่งเส้นทางนี้เนี่ยพวกเจี๊ยบแบบฟังกันมา พวกที่เรียนโรงเรียนดนตรีค่ะ ปลื้มมากแล้วก็เอามาร้อง ทุกวันนี้คนเข้าใจว่าเพลงนี้เป็นของเจี๊ยบเป็นเจี๊ยบแต่งซึ่งจริงๆไม่ใช่
อืมแต่เส้นทางนี้มันมาจากบาลาคูดัส
ใช่ค่ะ
อืมเอาละค่ะก็มีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะในขณะที่เพลงของเธอพลั่งพลูออกมาเธอก็หายไปพักหนึ่งหายไปกี่ปีนะ
หายไปเยอะพี่หายไป
หลายปีเหมือนกัน
หลายปีเหมือนกันค่ะ
หกห้า
มันเป็นช่วง MP3
เออ
เจริญรุ่งเรือง
แต่อาจจะเป็นช่วงที่เหมือนกับว่าตอนมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มีน้องใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นช่วงที่ ไปเลี้ยงลูกด้วยแล้วเปิดโรงเรียนสอนดนตรีด้วยสอนแต่งเพลงแล้วก็ช่วงนั้นก็ทำธุรกิจส่วนตัวเรื่องสอนแต่งเพลงเนี่ยค่ะก็
อืมอืม อืม
หายไปจากวงการไปเลยประมาณเกือบ5-6 ป
อ่า
ี
แต่ตอนนี้ก็มีงานชุดใหม่ของเธอออกมาแล้วนะคะ
ค่ะ
และเดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมาคุยว่าแล้วปัจจุบันนี้ทำอะไรบ้างแล้วก็อนาคตจะเป็นยังไงจะมีคอนเสิร์ตอะไรยังไงที่ไหนอีกหรือเปล่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมาคุยกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ